ความสำคัญของสนามเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีมีมากน้อยแค่ไหน น่าจะพอวัดกันได้ค่ะ เมื่องานนี้นะคะมีรายงานว่าคุณทักษิณชินวัตรในฐานะนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยค่ะ เตรียมออกโรงด้วยตัวเองค่ะ ลุยหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยค่ะ เพราะว่าศึกการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีครั้งนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในสถานะที่เรียกได้ว่าแพ้ไม่ได้ค่ะมีรายงานว่าพรรคเพื่อไทยค่ะได้วางโปรแกรมการลงพื้นที่หาเสียงให้กับคุณทักษิณนะคะ เพื่อช่วยคุณสราวุธเพชรพนมพรผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยกำหนดเอาไว้ในวันที่ สิบสาม และวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญนะคะจะอยู่ที่การขึ้นเวทีปราศัยของคุณทักษิณค่ะ ที่ทุ่งศรีเมืองค่ะอำเภอบ้านดุงในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ โดยประชาชนนะคะที่วางกันเอาไว้นะคะ มีการคาดหมายว่าจะมีคนมาฟังถึงหลักหมื่นค่ะ ล่าสุดวันนี้คุณประเสริฐจันทระรวงทองค่ะในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยได้ออกมาระบุถึงการลงพื้นที่หาเสียงของคุณทักษิณนะคะ บอกว่าเป็นการไปเพื่อให้กำลังใจผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยค่ะไปในฐานะผู้ช่วยหาเสียง และยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็มีความหวังที่จะได้ชัยชนะนะคะ จากสนามแห่งนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณประเสริฐค่ะ ก็ยังแสดงความเห็นว่าไม่ได้มีความกังวลนะคะ ว่าจะมีใครมาร้องเรียนหรือไม่ เพราะมองว่าคุณทักษิณก็เป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะ สามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้สำหรับสนามเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีค่ะ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ แน่นอนว่าแม้จะเป็นพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทยค่ะ แต่โอกาสที่จะถูกพรรคสีส้มพรรคประชาชนมาเจาะพื้นที่ก็ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะพื้นที่แห่งนี้ก็ถือเป็นความหวังใหม่สำหรับพรรคประชาชนด้วยเช่นกันค่ะโดยล่าสุดมีรายงานข่าวที่น่าสนใจค่ะ พรรคประชาชนนะคะ จะมีการปรับแผนการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ ด้วยการเรียกคุณพิธาริมเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ บินกลับมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เพื่อมาช่วยหาเสียงให้กับคุณคณิสร คุริรังนะคะ ในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะ พรรคประชาชนค่ะ ก็ได้มีการระดมแกนนำระดับแม่เหล็กของพรรคค่ะ ลงไปช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงมาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน และก็คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าค่ะสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วค่ะ ต้องยอมรับว่าสนามการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีรอบนี้ค่ะ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีค่ะเพราะว่าอุดรธานีเป็นทั้งเมืองหลวงของคนเสื้อแดง และแน่นอนว่าค่ะ จะเป็นการพิสูจน์คะแนนนิยมของรัฐบาลค่ะ ของพรรคเพื่อไทยไปในคราวเดียวกันค่ะ แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นเรื่องการครอบงำการชี้นำพรรครอคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยอยู่ก็ตามค่ะ